ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ เรื่องการก่อนเจริญพระกรรมฐาน ก็จะนำมาเรื่องของภิกษุโกสัมพี ซึ่งจัดว่าเป็นพระชั้นเลวในเขตของพระพุทธศาสนา ซึ่งมีใจด้านไม่เชื่อฟังแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเล่าต่อไป เป็นอันว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งมีช้างเป็นอุปถากอยู่ ประทับสำราญอิริยาบถอยู่ในป่าอยู่กับช้างนั้น สำหรับช้างตัวนั้นเป็นอันว่าขอเล่าโดยย่อ ช้างตัวนั้นก็ละจากป่า ละจากฝูงช้าง เข้ามาปฏิบัติองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือทำทุกอย่างน้ำใช้ก็ดีน้ำฉันก็ดี ช้างก็สาก็นาใช้งวงแล้วก็บอกตักมาถวาย สำหรับน้ำสงฆ์ขององค์สมเด็จพระจอมไตรปรากฏว่าในป่านั้นมีความหนาวมาก เวลาที่น้ำจะทำน้ำช้างจะทำน้ำร้อน ก็เอางวงจับไม้สีกันให้เป็นไฟ เมื่อไฟติดแล้วก็กลิ้งหินเข้าไปหา เข้ามาในกรองไฟแล้วก็เอาไม้เข้ามาใส่ ครั้นไม่เห็นว่าหินร้อนดีแล้วก็เอาไม้จับไม้มางัดหินนั้นไปแช่ไว้ในน้ำซึ่งว่าเป็นอ่างน้ำไม่โตนัก หลังจากนั้นแล้วก็ลองงวงจุ่มน้ำดู เห็นน้ำร้อนแล้วก็เข้ามาเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสถามว่าปาริรายกะเจ้าต้มน้ำแล้วหรือ ช้างก็แสดงให้ทราบว่าเวลานี้ช้างต้มน้ำแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็เสด็จไปที่นั้น ท่านกล่าวว่าในเวลานั้นพญาช้างก็ได้นำผลไม้ต่างๆมาถวายแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจะเสด็จเข้าไปบิณฑบาต พญาช้างนั้นก็ถือบาตรจีวร ไว้บนกระพองตามเสด็จสมเด็จพระบรมศาสดาไป พระศาสดาเสด็จถึงแดนบ้านแล้วจึงรับสั่งว่าปาริลายกะ ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป เจ้าไม่อาจจะไปได้ เจ้าจงเอาบาตรจีวรของเรามา ช้างก็ส่งบาตรจีวรถวายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พญาช้างนั้นเอาบาตรจีวรถวายแล้วสมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็เสด็จเข้าไปบิณฑบาต ส่วนพญาช้างนั้นก็ยืนคอยอยู่ตรงนั้น จนกว่าองค์สมเด็จพระภควันจะเสด็จออกมา ในเวลาที่พระศาสดาเสด็จมา ทำการก็ต้องทำการต้อนรับ ถือบาตรจีวรโดยในก่อนนำไป แล้วก็ปลงลงวางลงที่ประทับอยู่แล้วถวายงานพัดโดยใบด้วยกิ่งไม้ เป็นอันว่าช้างแสดงการวัดปฏิบัติ อยู่ตลอดทั้งในกลางวันและกลางคืน พญาช้างนั้นสำหรับกลางวันนะปฏิบัติอยู่ แต่ว่าในเวลากลางคืน ช้างนั้นก็นำท่อนไม้มาท่อนหนึ่งเป็นท่อนใหญ่ เอาวางไว้ในงวงงวงจับไว้ เที่ยวไปเที่ยวเดินไปรอบๆในราวป่า จนกว่าอรุณจะขึ้นทั้งนี้ก็เป็นการป้องกันอันตรายจะพึงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นนว่าช้างตัวนี้ตั้งใจไว้ว่าเราจะรักษาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างนี้ตลอดไปจนกว่าจะสิ้นชีวิต นี่แสดงน้ำใจถึงช้างซึ่งมีความจงรักภักดีต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จริยาอย่างนี้จัดว่าช้าง ถือว่าเหมือนกับเราสมาทานไปกรรมฐาน โดยการใช้คำว่ามอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง ความจริงจริยาอย่างนี้เวลานี้พระของเรา ก็มีอยู่มากเหมือนกัน ที่รักษาพระสมบัติของพระศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การรักษาสมบัติของพระพุทธเจ้าคือที่ประชาชนมอบเข้ามาถวาย อย่างนี้ก็ชื่อว่าเหมือนกับรักษาชีวิตขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าทรัพย์สินในพระพุทธศาสนาจะต้องสลายไปเพราะการไม่ระวังระวัยของพวกเรา ก็จะเป็นเหตุให้บรรดาประชาชนทั้งหลายที่มีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หมดศรัทธาประสาทะ ในเมื่อหมดศรัทธาคือความเชื่อหมดประสาทะคือความเลื่อมใส ถือว่าบรรดาพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาที่บวชเข้ามานี่ เป็นได้เพียงบวชเข้ามาอาศัยพระศาสนาเท่านั้น ไม่ได้ทำตนให้พระศาสนาได้มีโอกาสอาศัย เขาก็จะขาดความเลื่อมใส เมื่อขาดความเลื่อมใสในตัวบุคคล ที่อยู่ในขอบเขตของพระศาสนา ก็ชื่อว่าทำให้พระศาสนาสลายตัวไปโดยปริยาย ฉะนั้นบรรดาภิกษุสามเณรทั้งหลาย หรือบรรดาอุบาสกอุบาสิกา ที่มีความเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้ทำแล้วเช่นเดียวกับช้างปาริไดยกะ มอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยตั้งใจปฏิบัติพระธรรมวินัย แล้วก็สร้างสรรค์สมบัติของพุทธศาสนา สิ่งใดที่ไม่ดีทำให้ดีขึ้น สิ่งใดที่ย่อยยับจะสลายตัวลงคือเสื่อมลงก็ทำให้ดีขึ้น สิ่งใดที่ยังไม่มีทำให้เกิดขึ้นทำให้สมบูรณ์บริบูรณ์ ก็ชื่อว่าเป็นช่วยกันเจริญศรัทธาให้แก่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ทั้งนี้ก็ชื่อว่าท่านทั้งหลายช่วยกันรักษาพระศาสนาไว้ทั้งสองฝ่าย คือหนึ่งรักษาพระพุทธศาสนาด้วยการปฏิบัติตามพระธรรมวินัย ทั้งศีลสมาธิปัญญาที่จัดว่ามีผลนั้นเลิศ อีกประการหนึ่งท่านแสดงความประเสริฐในจิตของท่านนั่นก็คือตามรักพยายามรักษาสมบัติของพุทธศาสนาไม่เสื่อมสลาย เป็นการรักษาศรัทธาไทยของบรรดาท่านพุทธบริษัท เป็นนั้นว่าท่านทั้งหลายตั้งใจจรรโลงพระศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเขาไว้ พระพุทธศาสนายังทรงอยู่เพียงใดก็ชื่อว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาอยู่ยังทรงอยู่เพียงนั้น ถ้าหากพระพุทธศาสนาสลายตัวลงไปเมื่อไรเวลานั้นก็ชื่อว่าพระพุทธเจ้าของเราตายเสียแล้ว ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าในสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจะทรงดับขันธ์เข้าสู่ทปรินิพพาน ในตอนนั้นพระอานนท์แสดงความโศกเศร้าเสียใจมาก ถึงกับละองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าไปเกาะสลักประตูร้องไห้ เมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงทราบก็ให้ทรงเรียกพระอานนท์เข้ามาเฝ้า พระอานนท์ก็กราบทูลว่าเวลานี้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจงจะทรงเสด็จดับขันธ์เข้าสู่ทปรินิพพาน และข้าพระพุทธเจ้าก็ยังเป็นเสขบุคคลคือยังเป็นพระโสดาบันยังไม่ได้อรหันต์ หลังจากนี้แล้วจะมีบุคคลใดที่จะสอนให้ข้าพระพุทธเจ้าได้อรหันต์ เวลานั้นองค์สมเด็จพระวิชิตมารจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ เมื่อเรานิพพานไปแล้วพระธรรมวินัยที่เราสอนเธอไว้ทั้งหมดถ้าตัดไว้แล้วทั้งหมดจะเป็นศาสดาสอนเธอ นี่เป็นว่าคำพระว่าพระพุทธเจ้าไม่ใช่อยู่ที่ขันธ์ห้า คำว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่คำสอน ดังนั้นในเมื่อบรรดาท่านทั้งหลายช่วยกันรักษาศรัทธาของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายไว้ ด้วยการรักษาทรัพย์สินของพระพุทธศาสนา เมื่อทรัพย์สินของพระพุทธศาสนายังทรงอยู่ด้วยดี เป็นการจรรโลงศรัทธาของบรรดาท่านพุทธบริษัทที่มีความเคารพในองค์สมเด็จพระชินสีห์ อย่างนี้ก็ชื่อว่าท่านรักษาชีวิตของพระพุทธเจ้าไว้ส่วนหนึ่ง ในประการหนึ่งที่ท่านทั้งหลายตั้งใจปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญาด้วยกำลังศรัทธาของตนตามกำลังที่จะพึงทำได้ อย่างน้อยก็ตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างนี้ก็ชื่อว่ารักษาชีวิตของพระพุทธเจ้าไว้ ว่าคำว่าพระพุทธเจ้าก็ได้แก่พระธรรมวินัย ฉะนั้นการที่ท่านรักษาพระธรรมวินัยคือศีลสมาธิปัญญาให้ทรงอยู่ก็ชื่อว่า ท่านทนุถนอมองค์สมเด็จพระบรมครูให้ทรงชีวิตต่อไป เป็นนั้นว่าที่การที่ท่านทั้งหลายทำเหตุทั้งสองประการคือทรงศีลสมาธิปัญญาก็ดี พยายามเสี่ยงความลำบากของตนรักษาทรัพย์สมบัติขององค์สมเด็จพระชินสีห์ก็ดี ก็เป็นการเจริญศรัทธาของบรรดาท่านพุทธบริษัทคือเหตุทั้งสองประการนี้หนึ่ง ท่านทรงศีลสมาธิปัญญาเป็นการทำศรัทธาไทยของบรรดาท่านพุทธบริษัทให้เกิดขึ้นโดยจริยาวัดของท่าน ทำให้เขาทั้งหลายเหล่านั้นเห็นว่าพระพุทธศาสนายังเป็นของดี และประการที่สองท่านทั้งหลายเหล่านี้ที่มีความจงรักภักดีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เห็นว่าทรัพย์สินที่บรรดาญาติโยมถวายเข้ามาในพระพุทธศาสนาเป็นสมบัติของพระพุทธเจ้าช่วยกันรักษาไว้ ศรัทธาไทยตอนนี้สำคัญมากคือปัจจยานี้มีความสำคัญมาก ถ้าเราทอดทิ้งทรัพย์สินของพระพุทธศาสนาชาวบ้านก็ขาดความเลื่อมใสเขาก็เลิกไป ก็จะเห็นว่าศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรไม่มีความหมาย เมื่อท่านทรงศรัทธาของเขาของบรรดาชาวบ้านไม่ได้ทั้งสองประการอย่างนี้ผมก็มั่นใจ ว่าศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจะคงอยู่ตลอดไปด้วยความดีของท่าน เป็นอันว่าช้างปาริลายกะกับบรรดาท่านทั้งหลายที่ช่วยกันรักษาพระพุทธศาสนาเวลานี้มีจริยาเหมือนกัน นั่นเป็นช้างท่านเป็นพระท่านยังมีภาษีดีกว่า เล่าเรื่องนี้ต่อไปได้ยินว่าในราวป่านั้นจึงชื่อว่ารักขิตวัน รักขิตวันสันดะจำเดิมตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ท่านบอกว่าขั้นเวลาอรุณขึ้นแล้วช้างนั้นก็ทำวัดปฏิบัติทั้งปวงโดยบายตามที่กล่าวแล้ว คือมีการถวายน้ำสรงพระพักตร์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้น นี่เป็นอันว่าจริยาวัดของช้างซึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉาน ทำได้ดีขนาดนี้ก็น่าเลื่อมใส แต่ขอเล่าเลยไปอีกนิดหนึ่งเมื่อกี้ก็เลยเรื่องไปหน่อยแต่ว่าเรื่องที่ควรจะพูด อย่าลืมว่าช้างปาลิไลยกะเชือกนี้เป็นพระโพธิสัตว์ ปรากฏมาในชาดกบางแห่งซึ่งยังไม่สามารถจะนำมากล่าวในที่นี้ได้เพราะเวลาระยะเรื่องยาวมาก เป็นว่าช้างปาลิไลยกะเชือกนี้จะได้เป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง ในกัปนี้เพราะว่ากัปนี้มีพระพุทธเจ้า10 องค์ หลังจากพระสิอาริยเมตไตรเป็นองค์ที่5จัดว่าเป็นชุดที่1ชุดที่2ยังจะมีมาอีกเช่นหนึ่งพระราม2พระเจ้าประเสนทิโกศล3ช้างปฏิไลยกะเป็นต้น แล้วก็มีอีก5รวมเป็น5ด้วยกัน อีก2ท่านจะเป็นใครผมจำชื่อไม่ได้ เป็นนั้นว่าถึงแม้ว่าเขาจะเป็นช้างแต่ก็เป็นช้างพระโพธิสัตว์จึงได้มีจริยาวัดน้ำใจดีถึงเพียงนั้น ฉะนั้นจริยาทั้งหลายของช้างตามที่กล่าวมาแล้วนี้ก็เป็นหน้าที่ที่ควรบรรดาภิกษุสมณเณรอุบาสกทั้งหลายจะควรถือเป็นวัด คำว่าวัดหมายความควรจะถือเป็นแนวปฏิบัติประจำใจ แต่ภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกามากท่าน ที่ทำตนเช่นเดียวกับช้างแล้วก็มองดูผลต่อไป ว่าช้างตัวนี้เวลาตายจะไปที่ไหนแต่วันนี้คงจะตายหรือไม่ตายก็ยังไม่ทราบ เล่ากันต่อไปท่านกล่าวว่าในเวลานั้นก็ยังมีวานรคือลิงอีกตัวหนึ่ง ลิงตัวนี้เห็นช้าง นั้นขึ้นลุกแล้วก็ทำอภิวาทจริยาวัตรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แค่ทำการปฏิบัติ ลิงก็คิดว่าช้างทำได้เราก็จะทำได้ ช้างทำอะไรได้เราจะทำอย่างนั้นได้ เมื่อช้างถวายพระพุทธเจ้าได้ด้วยผลไม้ ช้างทำวัดปฏิบัติพระพุทธเจ้าได้ช้างไม่มีมือช้างมีแต่งวง เรามีมือสองมือมีเท้าสองเท้ามือของเราจะใช้เป็นมือก็ได้จะทำใช้เป็นเท้าก็ได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เป็นอันว่าเราได้เปรียบช้างแต่ตัวเราเล็กกว่าช้างแต่ถึงเราจะเล็กเราก็มีความสามารถ ฉะนั้นว่าตัดสินใจดังนั้นเพราะมีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถ จึงเที่ยวไปวันหนึ่งไปเห็นรวงผึ้งที่กิ่งไม้ หาตัวไม่ได้คือผึ้งไม่มีตัวแล้ว จึงได้หักกิ่งไม้นั้นมาแล้วก็นำรวงผึ้งนั้นมาพร้อมที่กิ่งไม้ เข้าไปถวายองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ได้เด็ดใบตองลองถวาย สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับแล้ว ว่าคอ วานอนเตลิงมองดูอยู่ โดยคิดว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจะเสวยหรือไม่ ก็เห็นว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรรับแล้วก็นิ่งเฉยอยู่จึงคิดว่า นี่เป็นเพราะอะไรหนอ หรือว่าพระพุทธเจ้าเห็นว่าเราเป็นลิงตัวเล็ก มีค่าไม่เท่าช้างความจริงน้ำผึ้งนี่ก็หวานดี จึงย่องย่องย่องเข้าไปดูใกล้ๆเจ้ามือจับปลายกิ่งไม้ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถือแล้ว ก็พิจารณาดู เห็นตัวผึ้งอ่อนๆตัวน้อยๆมีอยู่ 2-3 ตัว จึงค่อยๆนำเอาผึ้งตัวอ่อนนั้นออกแล้ว จึงได้เข้าไปถวายใหม่ตอนนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงรับและก็เสวย เมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเสวยน้ำผึ้ง ลิงก็ดีใจ คิดว่าช้างตัวใหญ่ทำการปฏิบัติพระพุทธเจ้าได้ เราเป็นลิงตัวเล็กเราก็ทำได้เราไม่แพ้ช้าง เขาดีใจจึงกระโดดโลดเต้นไปตามบทตามเพลงของลิงในบาลีที่บอกโดดไปกับฟ้อนลำไปตามจังหวะจากโคนเพื่ออาศัยความดีใจ ในเวลานั้นกิ่งไม้ที่ลิงนั้นโดดไปจับก็ดี และกิ่งไม้ที่ลิงนั้นไปเหยียบก็ดีมันดันหักลงมาพร้อมกัน เจ้าลิงตัวนั้นก็เลยตกลงมา โดนเอาที่ปลายตอตอหนึ่ง ตัวของเขาถูกปลายตอแทงเข้าไปแล้ว เพราะอาศัยที่จิตเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เขาก็ตาย พอตายจากความเป็นลิงก็ไปเกิดบนวิมานทองคำสูง30 โยชน์ ในชั้นในดาวดึงส์สวรรค์มีนางเทพอัปสร1,000เป็นบริวาร ฟังตรงนี้แล้วก็อย่าฟังเป็นนิทานนะ ท่านฟังตรงนี้แล้วคิดอะไรได้บ้าง อย่าลืมว่าลิงตนนี้มีความนึกถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าเลื่อมใสในพระองค์ ถวายทานด้วย ของนิดหนึ่งคือว่ารวงผึ้งตามที่เขาสามารถจะหามาได้ ถวายแล้วก็ดีใจมีความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าโดดไปโดดมากิ่งไม้ที่ถือก็หักกิ่งไม้ที่เหยียบก็หักหล่นลงมาตาย ตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีวิมานทองคำสูง30 โยชน์ มีนางเทพอาสรเป็นบริวาร 1,000 ลิงตัวนี้น่ากลัวจะมีนามว่าวานรเทพบุตร หรือจะเป็นลิงเทพบุตรก็ไม่ทราบเขาไม่ได้บอกชื่อ ฟังตรงนี้แล้วก็คิดว่าเราเคยถวายทานในพระพุทธศาสนาบ้างหรือเปล่าด้วยความเคารพด้วยความเลื่อมใส เวลาที่ท่านหลายทำวัดสวดมนต์เจริญพระกรรมฐานท่านมีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระพิชิตมารหรือเปล่า วัดกำลังใจของท่านดู หรือว่าสักแต่ว่าทำ ถ้าสักแต่ว่าทำท่านก็สู้สัตว์เดรัจฉานคือลิงไม่ได้ หากว่าท่านทำด้วยความเลื่อมใส ก็จงดูตัวอย่างลิงลิงเลื่อมใสนิดเดียว ช่วงเวลาประเดี๋ยวเดียว ถวายทานหน่อยเดียวเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้ แต่ว่าท่านทั้งหลายทำทุกสิ่งทุกอย่าง ทำวัดสวดมนต์ก็ดี เจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานก็ดี พยายามทำธุรกิจต่างๆเกี่ยวกับพุทธศาสนาก็ดีทุกอย่างทั้งหมดนี้ ทำด้วยความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเปล่า ถ้าหากว่ามีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็มีผลมากไปกว่าลิง เพราะว่าท่านเป็นพระท่านเป็นคนท่านรู้จักพระพุทธเจ้ารู้จักพระธรรมรู้จักพระสงฆ์ รู้เรื่องราวอานิสงส์ทุกอย่างกิจที่ท่านทั้งหลายปฏิบัติมีกำลังสูงกว่าลิงทุกอย่าง ฉะนั้นผลที่จะพึงได้นั้นก็ดีกว่าลิงท่านภูมิใจได้ แต่ขอท่านทั้งหลายจะทะนงตัวว่าท่านดีถ้าทะนงตัวเมื่อว่าดีเมื่อไหร่พังเมื่อนั้น เมื่อดีแล้วจงรักษาความดีไปด้วยจริยาอันสงบจนรู้ตัวไว้เสมอว่าเรายังดีไม่พอ ตามคติที่กล่าวว่าอัตนาโจทยัตตานังจงจะกล่าวโทษโจทย์ความผิดของตัวไว้อย่าคิดว่าตัวดี เป็นอันว่าในการต่อไปท่านกล่าวถึงว่าการที่พระพุทธเจ้า มีช้างปฏิบัติอยู่อย่างนั้นประทับอยู่ในป่ารักขิตวันนั้น ได้ปรากฏคือว่ามีข่าวลือไปในชมพูทวีปทั้งสิ้น ที่ก็มีตระกูลใหญ่ๆคือตระกูลท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี และนางวิสาขามหาอุบาสิกาเป็นต้น ได้ส่งข่าวสารไปจากเมืองสาวัตถีถึงพระอานนท์ว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอท่านจงแสดงพระศาสดาคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแก่ข้าพเจ้า และเวลานั้นก็บังเอิญมามีภิกษุมาจากในทิศทั้งหลายมารวมกันประมาณ500รูป เมื่อออกพรรษาแล้วก็เข้ามาหาพระพุทธเจ้า ไม่พบพระพุทธเจ้าก็เข้าไปหาพระอานนท์ อ้อนบอนบอกว่าท่านผู้เจริญ ธรรมีกถาคือการฟังเทศคำสอนเฉพาะพระพักตร์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ข้าพเจ้าได้ฟังมาแล้วมันนานแล้วอยากจะมาฟังใหม่ เพื่อซ้อมความเข้าใจว่าการปฏิบัตินั้นมันถูกและผิด ขอให้พระอานนท์ผู้มีอายุ จงช่วยอาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าพาข้าพเจ้าทั้งหลายไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อฟังธรรม กับพระพุทธเจ้าด้วยเถิด พระเถระก็ตกลงใจว่าถ้าอย่างนั้นก็เอาจะพาไป จึงได้พาพระภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ไปณที่นั้นแล้วคิดว่าเมื่อถึงที่พระพุทธเจ้าทรงประทับ ก็มีความคิดอยู่ว่าการที่จะเข้าไปสำนักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เสด็จอยู่องค์เดียวตลอดไตรมาสพร้อมกับด้วยภิกษุมีประมาณเท่านี้เป็นการไม่สมควร นี่จริยาของพระอานนท์ท่านฟังแล้วก็ต้องจำจำแล้วก็คิดคิดและปฏิบัติตาม ฉะนั้นบรรดาพระอานนท์จึงสั่งให้พระ500รูป พักอยู่ข้างนอกก่อน จึงเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระชินวรแต่ผู้เดียว เวลานั้นช้างปาริรายกะ เห็นพระอานนท์เถระเข้ามาแล้วจึงถือเอาท่อนไม้เอางวงถือท่อนไม้แล้วก็วิ่งไปปรารถนาจะทำร้ายพระอานนท์คิดว่าเป็นศัตรู สมเด็จพระบรมครูทอดพระเนตรเห็นแล้วจึงได้มีพระพุทธดำรัสตรัสว่า ปาลิไลยกะหลีกไปเสียอย่าห้ามเธอเลย ภิกษุองค์นั้นเป็นผู้ปฏิบัติเราเป็นอุปถากของเรา พญาช้างปาลิไลยกะนั้นทิ้งท่อนไม้เสียในที่นั้นเองแล้ว แสดงความเอื้อเฟื้อจะเข้าไปรับบาตรและจีวร พระเถระก็ไม่ได้ให้แล้วพญาช้างคิดว่า ถ้าภิกษุรูปนี้จะมีวัดอันตนได้เรียนแล้ว ท่านคงจะไม่วางบริขารของตนไว้บนแผ่นหิน ที่ประทับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สำหรับพระเถระเมื่อเข้าไปก็ไม่ยอมวางบาตรบนที่นั้นเช่นเดียวกัน ทั้งนี้เพราะว่าท่านมีความเคารพในองค์สมเด็จพระบรมทรงธรรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า อรบรรดาท่านทั้งหลาย มองดูเวลาก็หมดเสียแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ เพราะความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี